เตือนแล้วนะ คิดที่ดี วันนี้จะเอารองเท้าเก่าเก็บนะครับ คู่นี้ประมาณ สิบห้า ปีเอามาใส่เตะ แล้วมาดูผลลัพธ์กันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง เกริ่นให้ฟังก่อนนะครับ คู่นี้ niketiempo Dios Ronaldinho อาร์ สิบ ครับ เรื่องความพรีเมียมไม่ต้องพูดถึงครับ คู่นี้เป็น signature ของโรนัลดินโญ่นะครับ เปิดตัวเมื่อปี สองพันเก้า สิริรวมอายุแล้วเนี่ย สิบห้า ปี แต่ขอบอกเลยว่าหนังยังนุ่มเหมือนเดิมเลย ซึ่งวันนี้เราจะเอาคู่นี้นะครับมาทดลองใส่เตะกันในวันนี้นะครับสำหรับ อาร์ สิบ คู่นี้นะครับเป็น signature ที่มี detail รายละเอียดดีมากๆ ถ้านับรองเท้าเก่าผมว่าคู่นี้ใส่ดีสุด คู่นี้หนังจิงโจ้แบบพรีเมียมนะครับ จะขอบอกว่า feeling การใส่เนี่ยไม่ต่างจาก สิบ ปีที่แล้วเลย เรียกได้ว่า perfect ครับ แต่นี่เป็นสิ่งที่ต้องรับให้ได้นะครับสำหรับใครที่คิดจะเอารองเท้าเก่าหรือรองเท้ามือสองออกมาใช้ ถึงแม้หนังมันจะยังดีอยู่นะครับแต่ว่าพื้นเนี่ยจะไปหมดแล้ว คู่นี้เนี่ยเรียกได้ว่าพังคาตีนเลยครับ ซึ่งถ้าจะเอามาใช้งานจริงๆ แนะนำให้อัดกาวที่พื้นนะครับแล้วก็เย็บรอบรองเท้าสักหนึ่งรอบ รับรองเตะได้ยาวๆเนี่ยหนังยังดีอยู่เลย ถือโอกาสมาดู detail ด้านในกันครับผ้าเขาจะเป็นแบบนี้ส่วนหนังที่ว่านุ่มๆฟูๆเนี่ยเขามีฟองน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับและซ่าคู่นี้จะเอาไปทำอะไรต่อรอชมคลิปหน้าครับ